ตอนนี้นะครับกำลัง test กับลำโพง Storm นะครับ รุ่น RM-V หกหกหนึ่งห้า อยู่นะครับแน่ทั้งดีดกีตาร์ทั้งร้องเพลงนะครับ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทษ
นี่นะครับผมสำหรับลำโพง Storm นะครับรุ่น RM-V หกหกหนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ก็มาแรงอย่างกับรถซิ่งเลยครับผม วันนี้เราก็ออกไปสองตัวเลยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งนี้ก็ตัวหนึ่งนะครับผม <laughs> โอ้เยี่ยมไปเลยครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับนะฮะลองทีละตัวนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ให้พี่เขาเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมนะฮะสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็รับไปหนึ่งเครื่องนะครับ
โอ้โอ้ไอยังมาเหลือใจแต่เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกัน
อ้าวอีกตัวหนึ่งมาแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวเราแกะกล่องกันเลยครับประชันกันเลยสามตัวเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับผมวันนี้รับ Storm นะครับอ่าเราขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับผมนะครับอ่า Storm RM-V หกหกหนึ่งห้านะครับตัวนี้ฟังเป็นไงครับ <laughs> ถูกใจไหมครับ ถูกใจนะครับผมอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเราลอง
โหล
test กันเลยนะครับนะฮะ
Check two A โหล test ทดสอบ
อันนี้ลองไมค์กันก่อนนะครับ
ตัวนี้ F R ตัว reverb
แล้วก็เดี๋ยวเชื่อมบลูทูธนะครับ
Check two
แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับผมฮะสวัสดีครับอันนี้ใช่ที่พี่โทรมาปะเนี่ยใช่ป่ะครับไม่ได้โทรเลย
A one Check ทดสอบดีครับหนึ่ง สองสามสี่เช็ค
อ๋อเหรอ อ๋อซุ่มเอาครับผมฮะ
สี่หนึ่ง หนึ่งสอง
อ่า อ๋อฟังปุ๊บรู้ปั๊บเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวลองเสียงเพลงเลยครับเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดีดกีตาร์ ครับ <laughs> นี่นี่ อ่าอ่าไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะผมถ่าย <laughs> อีกสองคนก็ลองอยู่ นะครับให้เจ๊เขา เทสจัดเลยนะครับ นี่ นี่แข็งแรงนะเนี่ย
ผู้หญิงยุคนี้ต้องอดทน
อ่า อ่าเดี๋ยวลองตัวใหม่นะครับ ปรับแต่งเสียงให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง test เสียงกันนะครับ ออกรัวๆเลย ออกรัวๆครับสามตัวครับวันนี้ <laughs> อ่าทางด้านนี้นะครับ เราก็ลอง test เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะฮะได้เรียบร้อยนะครับฮะขอบคุณมากเลยนะครับครับผม อ่าทางด้านนี้นะครับผมก็ลองเชื่อมระบบบลูทูธนะครับอ่า อันนี้โชว์ร้องเพลงใช่ไหมครับ <laughs> นึกว่า นึกว่าจะร้องเพลงแล้ว
Het kan niet zijn, ik heb je liefde niet verloren. Morgen wordt alles al. Het is enkel maar een kwade droom.
โอเค very good ครับ <laughs> อ่า thank you very much ตอนนี้เราก็ test เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผม สวัสดีครับอืม
ขายไปสี่ตัวแล้ว Storm นะครับ Storm นะครับ อันนี้คือไม่ feedback นะครับนี่มีนิดหน่อย มีนิดหน่อย มีนิดหน่อยประมาณเมตรหนึ่ง
อืม นิดนึงครับ
สองเมตร
ครับ
อ่าอันนี้แถมฟองกันลมนะครับ แถมฟองกันลม
กิ้งกันกิ้ง
แถมถ่าน แถมแถม กันร่วงด้วยนะครับ กันกลิ้งด้วยนะครับ
อ่า
รับประกันให้หนึ่งปี
ครบเซตครับ
มี
ตอนนี้นะครับพี่เขาก็แอบประชาสัมพันธ์ให้ที่ร้านด้วยนะครับเนี่ย
พ่วงแบตลูกแบตเตอรี่หนึ่งลูกได้ แต่ต้องการความสะดวกสบาย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่ต้องเสียบปลั๊ก เดินแบบนี้เลย
ตอนนี้เราก็ลองเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
ที่จะเปิดแบบนี้ อันนี้
สวัสดีครับ
เข็นสี่ล้อนะครับ